สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้พามาเข้าป่าเด้อ เข้าป่าหาเก็บผักก่อนนะอากาศดีดีจ้าพี่น้องแต่หนาวเด้อ ว้าบรรยากาศ เลิศสะเม็นเต็น บ่ได้มามือเปล่าเด้เอากระตามานำเด้อพี่น้องจ้า กระตาน้อย <laughs> กระตาน้อยมาใส่ผักหาผัก หาเก็บผักเสี้ยน ฟังเสียงนกเสียง กาในโคกในป่า บรรยากาศดีมากๆเลย แดดอุ่นๆ คนก็พาหมามาหาย่าง Hello.
Hallo.
Morning. นี่ก็จะเป็นหนองน้ำโอ้เป็นตามีฮวกเด้อนะ <laughs> เดี๋ยวสวิงมาเด้หาสอนฮวก ตามบวกตามคลองก็ได้ คิดถึงบรรยากาศ สมัยตอนสาวส่ำน้อยอยู่บ้านเนี่ย ไปไร่ไปนาถือสวิงถือกระคุไปนะหาสอนฮวกเด้อ มาอยู่เมืองนอกก็จินตนาการไปเนาะพี่น้อง ปู๊ยท้องฟ้า โอ้ยหนาวมือ ฮัลโหล
Hallo.
คนก็พาหมามาย่างไปเด้ ขึ้นไปเนาะป่านี่เนาะผักเสี้ยนนี่เนาะ พู้นหนองน้ำ ย่างลัดไปทางนี้เบิ่งก่อนนะ เอ้าแต่กี้มันสิมีไอ้ มีใบบัวมีหยังเต็มเดะ ใบบัวมันคือเบิ่ง คือหายไปเนาะบัดนี้ โอ้ย เป็นย่างมาถูกทางบ่นี่ คือจิขวมไปได้บ่นี่ แหม เบิ่งก่อนเด้อ อ๋อ ได้ นะ มันจะมีไอ้ขอนไม้อยู่นี่ ย่างบ่ดีก็ตกเลยจ้ะ ยังบ่เจอพี่น้อง ยังบ่เจอไปผักอยู่ บ่เจอผักเสี้ยน ความตั้งใจก็คือหาผักเสี้ยนเดะนี่ ผักเสี้ยนนี่แต่ละปีมันก็จิขึ้นบ่ บ่เป็นหม้องเป็นนั่นเดะพี่น้อง บางเทื่อปีนี้ได้หม้องนี้ ปีต่อไปมันก็ไปขึ้นอยู่หม้องอื่นเดะ มันบ่ขึ้นหม้องเก่าเดะ มันบ่คือไอ้กระเทียมป่า กระเทียมป่าขึ้นหม้องใดก็ขึ้นหม้องนั้น แต่ว่าอั่นผักเสี้ยนฝรั่งนี่ แต่ละปีสิขึ้น อั่น บ่ บ่หม้องเก่านะ โอ้ย ก็เมื่อยญ้อนอยู่เดะเนาะ ย่างมานี่ก็ได้ ช่วงนี้ก็ผักก็จิเริ่มออกเดะ ผักไอ้ ผักไอ้เมเบิล ผักไอ้นั่นนะ ผักไอ้เอิ้นผักกุ่ม ผักหยังจั่งซี้ มันก็สิออก ผักกุ่ม ผักเสี้ยน ผักไอ้ ผักอิหยัง ผักแป้น ผักแป้นป่า ย่างลัดเลาะไปนี่ก่อน คันบ่มีก็จิไปหม้องอั่น อีกหม้องใหม่ แถวนี้ก็เห็ดหลายเดะพี่น้อง ช่วงเห็ดขึ้นก็ขึ้นหลายเดะหม้องนี้ เดี๋ยวพี่น้อยย่างไปเรื่อยๆก่อนเด้อ เดี๋ยวพ้อป่าอั่นผักเสี้ยนจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นต้นไม้ต้นนี้มันน่าสนใจพี่น้องเลย เลยถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เห็ด เห็ดมันแห้ง แห้งกรอบแล้ว เห็ดไอ้ คิดว่าสิเป็นเห็ดนางรมบ่นี่ ตั้งแต่ปีใดบุนี่ ขึ้นไปพู้นก็สิเป็นเห็ดไอ้นั่นเดะ เห็ดไอ้เขาเอิ้นเห็ดเกือกม้า เห็ดเกือกม้าที่เขาเอาไปต้มเฮ็ดไอ้เป็นยานะ โอ้ มันจะขึ้นไปตามต้นไม้มัน เบิ่งผักเสี้ยน ผักเสี้ยนก็พอมีอยู่เดะจ้ะ ทางนี้ก็ได้ หลอมแหลมหลอมแหลมอยู่เดะ เดี๋ยวพี่น้อยสิเล็มไอ้เล็มผักเสี้ยนก่อนเด้อ ทางนี้พอมีอยู่ หลอมแหลมอยู่ ขึ้นบ่อั่นเป็นป่าบ่บ่เป็นยุ่ม <laughs> เด้อกำลังขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง นี่ มีแต่ผักเสี้ยนเด้อนี่ ต้นน้อยๆอ่อนๆเลย ก็มักมักมาขึ้นหม้องทางคนย่างซี้เดะ ให้เราอยากอายคนดีดีนี่เดะ หน้าบ่มึนก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นนั้นก็เป็นบ้านคนนั่นเด้นะ บ้านมันเขามาอยู่ในป่า หลังเดียวต้องมองอยู่ในป่านี่ ที่เป็นคนเฒ่าเกษียณแล้วจั่งซี้นะ อยากอยู่เงียบเงียบ โอ้ยก็เงียบโพด อยู่ในป่าก็อยู่ในป่าโพดดอกเว้ย เป็นหยังขึ้นมาก็จักผู้ใดสิมาเห็นนำ ธรรมดาล่ะคนมักอยู่ในป่าก็อยู่ในป่านะ พี่น้อยก็มักอยู่เงียบเงียบแต่ว่าก็บ่แม่นว่าเงียบเงียบอยู่ในป่าแบบนี้เด้อ มาทางนี้คือหลายแท้ เนี่ยหลายหลาย พวกขึ้นจักรยานก็ขึ้น หลายคักพี่น้อง เก็บบ่ไหวนะมีแต่แนวเดียวเดะนะ ต้นอ่อนๆเลย แล้วมันก็เฒ่าเร็วๆเด้ ถ้าบ่มาเก็บมันน่ะ คันฝนบ่ตกใส่เนี่ย ออกดอกแล้วก็เฒ่าแล้วก็เหนียว อุ้ยเป็นป่าเป็นอันดงเลย พุ่นเป็นทางยาวไปพุ่น อุ้ยสะออนคัก เนี่ยกำลังอ่อนๆซ้ำเนี่ย เก็บอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้อง กินอยู่ผู้เดียว <laughs> ในหมู่บ้านนี่มีแต่พี่น้อยได้มาเก็บกินเนี่ย โอ้ยเก็บสนุกสนานเลย พวกขี่จักรยานก็ขี่ คือมาซอยกูเก็บอันผักเสี้ยนเนี่ยสู อุ้ยพุ่น เก็บอีกยอมนี่ก็สิเซาหั่นล่ะเพราะว่ามัน เต็มถุง